นี่เนี่ยหลังจากเลือกตั้งกันเสร็จไปแล้วเนี่ยหลายๆคนก็จะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการของว่าที่สสในพื้นที่ของตัวเองกันมั่งแล้วนะคะอย่างเขตสองเนี่ยพื้นที่ก็คือเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้ก็คือจูรีเรียกว่าเนี่ยก็เดินทางมาที่
อืม
เอ็น บี ที สงขลาน้องนัดเนี่ยก็ได้ร่วมพูดคุยถึงบทบาทหลังจากนี้ว่าได้รับตำแหน่งเดี๋ยวจะทำอะไรแล้วก็จะมีเรื่องอะไรที่จะเป็นภารกิจเร่งด่วนค่ะจูรีว่าที่สสเขตสองตอนนี้ก็ออกมาขอบคุณทุกคะแนนเสียงของชาวหาดใหญ่พร้อมกับเดินหน้าภารกิจแรกก็คือทวงเงินเยียวยาซ่อมแซมบ้านผู้ประสบอุทกภัยย้ำค่ะแม้เป็นรัฐบาลรักษาการแต่ความเดือดร้อนของประชาชนรอไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
นั่นเป็นบรรยากาศนะที่จูรีนะคะหนุ่มแก้วได้มาพูดคุยนะคะในรายการ
ค่ะ
เอ็น บี ที มีประเด็นดักว่านี้นะคะโดยภายหลังการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยจูรีว่าที่สสเขตสองสงขลาเนี่ยก็ได้ออกขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมเริ่มทันทีกับภารกิจเร่งด่วนลำดับแรกก็คือการทำหนังสือเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อจะขอให้เร่งรัดการจัดการเงินเยียวยาแล้วก็เงินซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยทั้งในพื้นที่หาดใหญ่แล้วก็พื้นที่น้ำท่วมอื่นๆโดยย้ำว่าความเดือดร้อนของชาวบ้านไม่สามารถรอได้แม้ขณะนี้จะเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการก็ตามค่ะ
ค่ะนี่นะคะต้องบอกว่าจดหมายเปิดผนึกที่ว่าส่งถึงนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าที่เขาส่งไปไม่ได้ส่งในนามของว่าที่สสนะแต่ว่าส่งในนามของประชาชนคนนั้นเลยนะคะโดยนายจุรีหนุ่มแก้วว่าที่สสเขตสองสงขลาเขาก็เปิดเผยนะคะว่าประชาชนจำนวนมากยังไม่ได้รับเงินเยียวยาบางครอบครัวเนี่ยต้องควักเบี้ยส่วนตัวนะคะยืมเบี้ยหรือว่ากู้เบี้ยมาซ่อมแซมบ้านไปก่อนขณะที่ไล่ล้างขาเรือนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้ถึงกับบางแห่งเนี่ยยังก็ต้องใช้พลาสติกกันเป็นที่อยู่อาศัยก็จำเป็นต้องแรงทวงถามเบียร์ถึงรัฐนะคะที่รับปากไว้ซึ่งเยียวยาน้ำท่วมก่อนสุดท้ายได้ผ่านการอนุมัติมาตั้งแต่ก่อนอยู่สภาแล้วแต่ว่าการจ่ายเบี้ยอาจจะถูกชะลอไว้เนื่องจาก
มัน ประชาชน
ติดคอพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตในช่วงเลือกตั้งค่ะพันพืชก็ตามนะคะเมื่อการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วก็เห็นควรแรงดำเนินการจ่ายเบี้ยเยียวยาที่ค้างอยู่ให้ประชาชนโดยเร็วส่วนเบี้ยซ่อมแซมบ้านเนี่ยอาจจะต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ที่ว่ามีอำนาจอนุมัติงบประมาณอย่างเต็มรูปแบบขณะนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างรอการตอบรับจากส่วนกลางค่ะ
สำหรับบทบาทการทำงานในอนาคตเนี่ยนายจุรีก็เผยว่าไม่ว่าพรรคจะอยู่ในฝากรัฐบาลหรือว่าฝ่ายค้านก็พร้อมจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่หากอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็จะสามารถผลักดันงบประมาณแล้วก็นโยบายฟื้นฟูพื้นที่น้ำท่วมได้มากขึ้นแต่หากอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็เร่งรัดเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนได้เหมือนกันนะคะพร้อมกับฝากความมั่นใจถึงชาวหาดใหญ่ว่าจะทำหน้าที่แทนทุกคะแนนเสียงอย่างเต็มกำลังแล้วก็ยังคงเข้าถึงง่ายเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมรับฟังทุกปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเพื่อจะช่วยติดตามแล้วก็ทวงถามในทุกเรื่องที่ชาวบ้านยังรอคำตอบอยู่ค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
สิ่งแรกที่จริงเราตอนนี้เราทำไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของการทำหนังสือเปิดผนึกส่งถึงท่านนายกรัฐมนตรีให้ช่วยเร่งรัดจัดการเรื่องเงินเยียวยาและก็เงินซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องในพื้นที่น้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่หรือพื้นที่อื่นดีก็ตามแต่หลายคนบอกว่าทำไมรีบจังยังไม่มีรัฐบาลเลย จริงๆตอนนี้มีรัฐบาลอยู่นะครับแต่เป็นรัฐบาลรักษาการเราไม่อาจที่จะคอยจนถึงกระทั่งมีรัฐบาลจริงๆได้เพราะมันใช้เวลาอีกนานพอสมควรแต่แต่ความเดือดร้อนของชาวบ้านตรงนี้ก็คอยไม่ได้มันเป็นสิ่งที่เขาฝากจุลีฝากทีมงานของเรามาทุกวันว่าช่วยไปทวงค่าซ่อมแซมบ้านให้ฉันหน่อยเรามีอำนาจในการสื่อสารไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าท่าน ตอนนี้ก่อนหน้านี้เงินน้ำท่วมก้อนสุดท้ายที่ไม่อนุมัติมามันติดอยู่ที่กกตเพราะว่าตอนนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของความได้เปรียบทางการเมืองอย่างน้อยๆก็เงินเยียวยาที่ยังค้างคาพี่น้องอีกหลายคนที่ยังไม่ได้อันนี้จัดการให้เขาก่อนหลังจากนั้นก็สเต็ปต่อไปก็คือเงินซ่อมแซมบ้านรับปากเขาไว้แล้วก็เขาคอยอยู่เป็นความเดือดร้อนที่คอยไม่ได้เราคอยถึงขนาดว่ามีนายกวันนู้นไม่ได้ตอนนี้นายกจัดการอะไรได้จัดการมาก่อนไม่ต้องห่วงมีอะไรเรื่องราวอะไรฉันติดตามไม่ใช่ไปทวงถามเธอก็ฝากมาได้หลังจากนี้เธอไม่ห่วงเธอข่าวถึงไงปันปลือเธอก็ยังข่าวถึงไงเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากีดกัน ไม่ต้องเรียกฉันว่าฐานกันบางคนเรียกท่านจูรีแล้วบอกไม่ต้องเธอเรียกอีลี่เรียกจูรีเหมือนเดิมแต่บอกว่าฉันก็ยังเป็นชาวบ้านเหมือนเดิมไอ้นู่นก็เป็นอีกบทบาทนึงแต่ในบทบาทจริงๆเราก็ยังเป็นชาวบ้านคนนึงอยู่เหมือนเดิม ขอบคุณมากทุกๆคะแนนเสียงเธอ